แต่เราต้องไปไหน
โอ้โห
อุ้ยไอ้อุ้ยไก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 แก่ตกเลย
กี้ไก่กี้ไก่กังกี้กังกี้ คุณแจ
กูเจอ
คุณแจ
ชั่วฟ้าดินสลายไป
ไม่มี
เชื่อปะเจ
เนี่ย อุ้ย
มาแล้ว
ไอชิวมัน คนผมวิ่งตามใครไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เฮ้ยประตูแล้ว อยู่ข้างหลังแล้วไปแล้ว
ไม่ มีประตู
ไปไปไป
ผมกินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
ลง
ไม่มีประตู
จุกจุก
เชื่อเชื่อเชื่อ
อะไร
เดี๋ยวตั้งแต่ต้นเลยล่ะไปแล้ว
เราปิดประตูตาม
เชื่อผมไหม เชื่อผมไหมเชื่อผมไหม
ใคร อยู่ด้านหน้าใครอยู่ด้านหน้าผม
เชื่อผมไหมปิดประตู
เราต้องไปห้อง
ไปไหนแล้ววะ โอ้โห
เกือบพาคุณทีนสวยแล้วอ่ะ
อยู่ทางขวา
โอ้โห
ห้องนี้ไม่มีที่ไม่มีห้องอื่นให้จุกด้วย
แล้วมันมีแค่ประตูอัน แล้วตอนแรกจะเก็บโอไงตอนแรกจะโอคุณไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเข้าห้องปิดไปไหน
ใครเดินอยู่เนี่ยเขาถือน้ำจุ้ยอยู่
ผม ไม่มีไฟฉายเอ้ยเมื่อกี้ใครฮัลโหลวะ
อ้าวฮัลโหลมันอยู่ข้างหน้าไง
ใครฮัลโหล วิ่งวิ่ง
ไอ้มาแล้วข้างหลัง ลง
โอเค
Baby shark จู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 
ชอบ
baby shark
ไม่
เซ
อันนี้วิ่งหนีอย่างเดียวใช่ครับวิ่ง
ก เดี๋ยวเลย ผมอยากรู้ว่าเจ้าลูกโป่งที่ฉันถือด้วย
เอางี้คุณเทมถ้าเราไปแย่งลูกอมจากเด็กกับเด็กร้องไห้ไหม
ไม่ร้อง
พี่มีน้ำใจงดงาม
เด็กใจดีไง อย่าวิ่งติดอย่าวิ่งติด
ไปแล้วไปแล้วโอ้ตายตาย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ยติดอะไรวะติดอะไร
ติดประตู
คุณเทม
เคมันเหลืออันนึงอยู่ฝั่งซ้ายนะไม่แน่ใจว่าผมเก็บทันไหม